ไม่ทราบว่าก่อนมาทำนี่พี่เป็นอะไรคะ
ต้อหินค่ะ
แล้วเป็นอะไรอีก
เป็นวุ้นในตาเสื่อม
อื
น้ำตาไหลพร่าทั้งสองข้างเลย
ม แล้วแสบตาด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แสบตา ก่อนหน้านั้นไปหาหมอปกติมาหลายครั้งอยู่นี่
ค่ะ หลายครั้งค่ะหมอให้ยา
ค่ะแล้วก็ไม่ได้ว่าจะดีขึ้น
ค่ะ ให้ยาหยอดตามาก็ไม่ดี
ค่ะ หลังจากที่มาทำแล้วกี่เดือนคะถึงเริ่มดี
ก็ประมาณ สองอาทิตย์เลยค่ะ
สองอาทิตย์ก็เริ่มดีแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วล่าสุดเห็นบอกว่าไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันมาแล้วหมอว่าไงคะ
อืม ตาต้อไม่มีแล้วปกติ อืม
รู้สึกยังไงคะ
ดีใจค่ะ อืม
<laughs> นะคะก็
อืม
ก็มัน อันนี้มันเป็นศาสตร์หนึ่งที่สามารถช่วยคนได้นะคะ
อืม
ค่ะได้ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ